ให้มาตามหลักเด้อเอา
สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยเมื่อนี้พ่อไสวพารวยก็เดินทางมาอ่าที่อ่าบองนีเพิ่นอาจารย์ว่า เป็นอ่า ผัวขับรถพาเมียกลับมาจากโรงพยาบาลนะครับนะ อ่า ระบาดนี่เมียท้องแก่แต่ว่า มาตกหลุมอยู่นี่ที่เป็นท่านใหม่ๆเข้ามานะครับเนาะก็อย่าลืมกดกระดิ่งกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อสิบ่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องของ พ่อไสวพารวยมื้อนี้ก็มา อ่ามาฮอดมาอ่ามาอยู่ที่หม่องคนตายโหงเนาะครับข้างทางมือไกลเว้นเข้ามาเนาะครับเนาะเพิ่นอาจารย์เพิ่นก็สิมาซักอนิจจา
ตามรถ
เอากลางทางได้อาจารย์เอาขอบเนี้ยเทียนรถเข้าเจ้ามา
เดี๋ยวไปขังเอานี่รถไฟรถตามมาตามรถนี่
เอาเอาพี่เป็นยังอาจารย์
วายนี่แม่เอานี่แม่ข้างทาง มัน
มากินยา
อาจารย์ก็ได้เนาะ
เออ อืม เออมองนี้นะครับมองมองนี้ว่าเป็นที่เพิ่นตายครับ
เอามองนี่
รถนี่ไม่คงรถของคง
เออก็มองเพิ่นล่มมองเพิ่นตายนะครับมองอืมครับ
นั่นละเอาเอาเอานี่ละเอาข้างทางนี่ละเอานี่ อย่าไปเอากลางทางเถอะ
รถมา
อืม
ตายาง
ไปนี่ว่าคุณเลยเนื้อสะอาดไปร้านเจียวห่อนก่อน บอกคุณเลย บอก
ครับ
จ้ะ
เขาไว้แล้วเดี๋ยวเขาจะอาตัวดูคิดดูหาอีกนะ
อ่ะบัดนี้ก็กำลังทำพิธีนะครับเนาะได้จุดธูปจุดเทียน
พุทโธพุทโธธรรมังพุทโธเด้ออามมันดังก็ไข่ไข่นี่ขันดังก็เด้อผู้นี่
บ่ถือใหม่เบิดใหม่
ตายหงตายหังนี่ อายุที่ห้าปีนี่คือตายหงอยู่นี่เด้อ
อ่าอายุสี่สิบห้าปี
คันอยากได้บุญน้ำเนี่ย บอกเลขตัวนี้ครบสามตัวนี่ออกเลขท้ายนี่แล้วขันมันออกนี่ ไปบุญเป็นบ่ไม่ไหวไปบุญบ่
ครับเฮ็ดเฮ็ดตัวเฮ็ดตัวเออคันออกมาตัวนี้เฮ็ดครับเฮ็ดเฮ็ด
ไปบุญเนาะ ตั้งศาลนี่บ่
เอาสารกะ
โอ้ยเจ้าทีเพิ่นทีเพิ่นสิให้ตั้งบ่
เพิ่นที่ที่เพิ่นที่ตั้งให้
ตั้งมัน
อาจารย์
ตั้งบ่
กลางทางให้รถเลยละ
โอ้
วาย เอาแนวอื่นซาเลี้ยงเพิ่นซาเลี้ยง
แต่ว่าบวงสรวงบัวเลี้ยงบวงสรวงซะดอก
เออสิเลี้ยงเออ
เออเลี้ยงเพิ่นซาตั้งศาลเนี่ยมันทีเพิ่น
เป็นดากินผู้เมียก็มามาเลี้ยงเสียดอกผู้เมียมาให้บุญหาเกีย
เออ
อืม
เราให้ใกล้ตัวสิให้
อ่าเลี้ยงผลไม้
มักกินเราที่เอาที่เอาเรามาให้
เออเราให้ใกล้โต
เอาเราแล้วนะ
อืม
ได้อยู่
เราย้อนตายย้อนเรานี่ละเอา
กับแก้มนี่ละ
อืม
ให้กับแก้มรวด
ย้อนเรานี่ละเอา
อืม
ผมผัดมาเด้อขันให้ก็ให้มาสามตัวก็มาให้สามตัวก็ให้สองตัว
อืม
ให้มาตามหลักเด้อเอา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กุศลธรรมากุศลธรรมาอภยกตาธรรมาสุขายเวทนาสัมมยุตตาธรรมาสุขายเวทนาสัมมยุตตาธรรมา อทุกขมสุขายเวทนาสัมมยุตตาธรรมาวิปากาธรรมาวิปากธรรมธรรมา เนววิปากนธรรมธรรมาอุปาทินุปาทานิยธรรมาอนุปาทินุปาทานิยอนุปาทินานุปาทานิยธรรมา สังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาสังกิเลสาสังกิเลสิกาธรรมาสังกิเลสา สังกิเลสิกาธรรมาสวิตกสวิจาราธรรมาอวิตกวิจารมัตตาธรรมาอวิตกาวิจาราธรรมาปีติสกตาธรรมาสุขตาธรรมาอุเบกขาสกตาธรรมาทัศนีนปหาตาภาธรรมาภาวนายมหาตามภาธรรมาเนวทัศนีนภาวนามหาตาภาธรรมาทัศนีนมหาตาปเหตุกาธรรมาเนวทัศนีนมหาตาปเหตุกาธรรมาอาตยคามิโนธรรมาเนวตยคามิโนธรรมานาปยคามิโนธรรมาเสขาธรรมาเสขาธรรมาเนวเสขานาเสขาธรรมาปริตาธรรมามหกตาธรรมาอัปมานาธรรมาปริตารามนาธรรมามหกตารามนาธรรมาอาปมานารามนาธรรมาหีนาธรรมามัชฌิมาธรรมาปณิตาธรรมามิจฉาตยิตาธรรมาสัมมัตนิตาธรรมาอนิตาธรรมามัคคารามนาธรรมามัคคเหตุกาธรรมามัคคาธิปติโนธรรมาอุปนาธรรมาอนุปนาธรรมาอุปาทิโนธรรมาจิตารามนาธรรมาอนาคตารามนาธรรมาปัญจุปนารามนาธรรมาอัจฉตาธรรมามิทาธรรมาอัจฉตมิทาธรรมาอัจฉตารามนาธรรมาธรรมาสิตารามนาธรรมาปริตาธรรมสัพพิคาธรรมาอนิตาธรรมสัพพิคานาอนิตาธรรมสัพพิคาธรรมา เหตุปัจโยอารามณปัจโย อาทิปติปัจโยอนันตระปัจโยสมนันตระปัจโยสหชาตปัจโยอัญญมัญญปัจโยยิตปัจโย อุป
ขี่รถมามาตกหลุมเองนี่
เมาเหล้า
มาเหรอตก
เมามาแต่งานศพคนก็มากินก็มาปรับเมียมาลงมาก็มาตบตาม
อืมเลยเกิดอุบัติเหตุเนาะ
ตายโรงพยาบาลมันก็หักสิก็หักบ่ ก็หักตายเลย
อืม
ถ่ายทำอืมให้ลูกให้หลานโปรดลูกโปรดหลานไป
เดี๋ยวเอาอีกก็ได้
เอา เดี๋ยวแต่ทายแท้ๆบ่ได้กัน <laughs> กด
มองมองนี่
อันนี้เป็นเลขเจ็ดเด้อครับเด้อ
มองนี่อาจารย์เว้าให้ฟังเลย
อ่าเป็นเลขเจ็ดนะครับตัวเลขแหกหมัน
หลุมนี่เลย
นี่นะลุง
มองนี่คือมองอ่าคนตายโหงเนาะครับเนาะเพิ่นบ่ได้เฮ็ดอีหยังเนาะครับเพิ่นมาตายของเพิ่นเอง
เพิ่นมาตกหลุมแล้วเพิ่นเองมาเลยบ่ค่ะ
อ่าเพิ่นมาตกหลุมของเพิ่นเองครับบ่มีผู้ใดเฮ็ดอิหยังเพิ่นครับ
เมียเพิ่นมาเพิ่นมาหลงมา
อ่าถึงหม่องถึงบอนเพิ่นมันก็
ตกมาตกข้อเราตัวดุมบึกแดดเด้อ ดูหน้าเอา
เก็บงามงาม
เอาตัวเลขแหกมา <laughs> เบิ่งแล้วนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางที่หมองเพิ่น มาอันอ่ารถเพิ่นมาล้มเนาะครับเนาะเพิ่นตกหลุมครับหลุมนี่ครับหลุมบักใหญ่นี่ครับบ่หลุมน้อยๆเนี่ยเพิ่นมาย่ำขึ้นเนาะครับเนาะ
ปล่อยไหลออกแห้ง
เอาเอาแห้งสิเอาสันเอาเอานี่ก็ตกหลุมนะครับเด้อหลุมหลุมหลุมนี่คือหลุมเกิดเหตุนะครับเนาะเหตุให้รถเกิดเหตุเกิดหยังอ่านำทางนำหยังก็อันตราย
มันเรียกเขา
คือหลุมครับอันตรายคือหลุมครับเนาะ
มันเรียกเขา มันเรียกเขา
อ่าบาดนี้ก็เฮาสิบ่เบิ่งเสาต้นนี้นะครับนะสิมีเลขมีหยังบ่เนาะครับเนาะ ไป ไปเบิ่งครับอ่าเพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆเนาะครับเนาะเสาต้นนี้มีเลขบ่เนาะเนาะ เอาพิจารณาช่วยกันนะครับเด้อปัจจิเลขเห็นเลขแดงจึงครึ่งอยู่บนคักเด้ครับ อืม อืม เพิ่นว่ามันดาดดาดเสาตัวนี้ไปใส่หลุมครับเพิ่นก็สิเจิดมาเนาะครับเนาะ ตกหลุมตกยังตัวทิพย์แดนเอา ไปเบิ่งตัวเลขต่อครับบัดนี้อันนี้เป็นเสาที่ล่มลงเด้อครับเด้อ
นะ
ดาดเสาที่ล่มลงนี่ครับเนาะ คุณเห็นครับ เสาเสาข้างทางนี่ก็ถ้าว่าหักก็ยังไปเนาะครับเนาะมันล่มมันยังลงอันนี้คือเป็นห้อยนะครับเนาะอืมไป ตามไปเบิ่งตัวเลขต่อครับบัดนี้ สีบ่แม่นเจ็ดเจ็ดซะบ่เนาะบัดเนาะ
เจ็ดเจ็ดอยู่ว่าโอ้ย
เจ็ดอีหลี
ว้าย อืม
เจ็ด
เจ็ดเจ็ดเจ็ดฟังนี่แหละ โอ้เลขออกเบิ้ลคือจะจะหลุดบาตัวนี้ ไม่แน่นะออกเบิ้ลนะ
โอ้ยามันเจ็ดเจ็ดละครับนี่หาหัวก็คือกันนี่เนาะ เลขงามใช่ไหมเลขตัวนี้
แต่ว่าจะถูกผู้นี้มีสองตัวคิดว่า
อืม
แม่นบ่โยม
จักแล้วครับ โมโหน้ำถูบแล้วนี่เนาะ
มันสั่นแล้วมันสั่นลงไปแล้ว
อืม เอาได้แล้วนะครับเนาะสองตัวก็ซีเมนเจ็ดเจ็ดนี่ล่อมังตัวที่สามนะครับเนาะลุ่นต่อไปครับ
โอมหารวยโอมมหารวยโอมมหารวยเปิดโลกธาตุทั้งสี่เปิดธรรมเปิดธาตุเปิดธาตุเปิดดีเปิดเลขหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ออกตัวใดออกมา
ตัวที่สอง
อืมขันบอกว่าได้กับ ปากถึกปากบานนี่นะผีหลอกก็เด้ เชียงท้ายบอกมาดู
เจ็ดเจ็ดสาม
รุ่นไปพร้อมกันนะครับคงสีเป็นเจ็ดเจ็ดสามแล้วเนาะ เพราะว่ามันเป็นหัวเลขสามขอดกลองกันนะอืม
สามอีดีนะ
เอา
โอ้ยสามอีดีว่าสามกับแปด
เจ็ดเจ็ดสาม สาม
แปดบ่คือแปดบ่ติดกันสามสามค่ะ
อืม อืม
นั่นพ่วงมีสามดีป่ะ
สาม
เจ็ดเจ็ดสาม
เจ็ดเจ็ดสาม โอ้ยนำไปครับ
อ่า
นำไปเลย
ลงลงว่า ลงว่าคืออาจารย์เป็นท่วงหรือว่า
ก็เหยียบน้ำ
มีเลขสามดีแล้วเห็นบ่
สามอีดีค่ะเจ็ดเจ็ดสาม
อืม
คืออาจารย์ท่วงมีเลขสามดีเด้ฮะ
อืม อ่าแน่นอนเลยครับเจ็ด
ไป
อ่าเอาเจ็ดเจ็ดสาม
เจ็ดสามบาทนี่
มามา
ค่ะแน่นอน
เอา
มามา
บ่บ่ส่งคนกลับบ่
ทางมา จะสิมาตำเลย
บ่ตำหรอก เอา เอาได้ครับเจ็ดเจ็ดสามครับชัดเจนเลยบัดนี้ อ่าเลขสามชัดเจนแล้วเนาะครับเนาะ อืม
จอดรถหรือจอดทางนี้เนาะ
ได้แน่นอนนะครับเด้อเจ็ดเจ็ดสามเนาะครับเนาะเรียบร้อยแล้วเอา เอฟ ซี เข้ามาก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดตึกใจให้ครับอ่า
ขอถ่ายรูปไหมเด้อ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อไสวพารวยนะครับเด้อเลขถูกเขาก็ได้มาชัดเจนแล้วนะครับเนาะเป็นเจ็ดเจ็ดสามครับเจ็ดเจ็ดสาม
จะช่องเดียวนี่ละช่องนึงก็สิของพี่โอมนั่นละ
อ่าขอให้เอฟซีทุกคนที่เข้ามาก็มีโชคลาภกันทุกคนทุกคนนะครับเด้อให้รับให้รวยไปน้ำกันทุกๆคนอ่าสำหรับอ่าคลิปนี้ก็ ขอยุติคลิปเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะเอาไปเล่นเล่าเล่นน้อยก็ได้ครับเด้อ อ่าเล่นเล่าเล่นน้อยก็ได้เนาะครับเนาะไปบาทนี้เขาก็ได้แล้วเรียกเด็กได้แล้วเรียบร้อยแล้วครับเนาะไปบาทนี้ อ่าขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเนาะขอยุติการถ่ายเอ่อลงคลิปไว้เพียงเท่านี้ลายคลิปนี้ก็สวัสดีครับ สวัสดีอย่างงามๆครับ